แบทแล้วเขาเข้ามาแล้วยิงเอาเปิดเผยตำแหน่งมาแล้วจินนี่ได้1จินนี่ได้2จินนี่ได้3
skill มาผมบอกเลยว่าระห่ำเหมือนกัน โอ้ยแล้วไม่ได้แล้วดึงเขาเปิดมาแบบนี้เรียบร้อยครับผมเป็นเอสติกกับกล้องอะไรครับ
และด้านบนเฮเว่นบีมาเฮเว่นบีมามาสลูบักกี้โดนไปหนึ่งมาสลู headshot PDC บัก มาเลยฮะ แล้วเขาถอยลึกไปหมดปฏิพันธ์ส่งตัวเองบาสแทกออกมาแล้วยิงแล้วไปหลังสาวเรียบร้อยฮะวันอาทิตย์ขึ้นหน้า
เฮ้ย
PDC ไป
โอ้โหหลังเสานะฮะ
ใช่ฮะ
มาฮะ
ขึ้นมาเฮ้ยโยก2ชั้นนะแต่ว่าเอติกอยู่ในบอม headshot ไป1และ headshot ไป2จากอากินโนะ
เอสติก
ครับเฮ้ย combo A main ครับมิดดิจูดได้เปรียบสุดๆครับ
ยึก
นี่ครับปฏิพันธ์เก็บไป1แล้วพีกออกมาแล้วภูมิพาครับหาย
เลยทันทีครับแบบนี้
โอ้โหมาแย่งกันขึ้นด้วยแล้วหลังขาดเอ้ติก1เอติก2อ่ะเอามาดิเอาหยุดดิเอา3ดิเอา 4 ดิ
โอ เอา 4 ไป 5ไปเอสครับ เป็น PTC ครับเปิดเก็บนิวเจนไปรู้ๆตำแหน่ง PTC ล่าสุดแล้ววันไฟเดินเข้ามาแบบนี้ headshot ไป1แล้ววันไฟ double kill ครับใน bomb site
One on one เนเจอร์ทีไปเห็นตำแหน่งแล้วกู้ วันไปออกมาเรียบร้อย headshot ทีเลย เราไม่ตาย
ดิ้นเป็นงูผมบอกเลยนี่ไง
แล้วสะบัดมาของนิวเจนเก็บ PDC ไป
เดินสดมาเฉยเลยเอ้า
อ้า วทะลุไปโดนกล้องกันเลส วันไฟ
เอาแล้วครับผมแบบนี้ครับโอ้โหแล้วชุบปฏิพันธ์กลับขึ้นมาแล้วเปิดมาแบบนี้แล้วรวมเก็บ4เก็บ5โอ้โห
โอ้โห
มันมี 6ชีวิตฮะทีมนี้